Happy Pride Month วันนี้มินชวนมาทำเมนูที่มีสีสันสดใส กับเมนูหลากหลายสีสันก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาแยกไข่ขาวและไข่แดง และเมนูนี้เราจะใช้แค่ไข่ขาว และเน้นย้ำว่าไข่ไก่ของเราต้องสดๆนะคะ และเค้กกะทิในวันนี้มินเลือกใช้กะทิอร่อยดี สาม ช้อนโต๊ะ กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กะทิอร่อยดีขาวข้นหอมมัน จัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้วพักไว้ หันมาร่อนแป้งเค้กและผงฟู แล้วพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนำไข่ขาวที่เราเตรียมไว้เทลงในเครื่องผสมตามด้วยกะทิ น้ำตาลและเกลือและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ สารเสริม เอส พี ปาดลงที่หัวตะกร้อแล้วเราจะใช้สปีดสูงนะคะ ในการตีประมาณ ห้า นาทีค่ะ เราจะค่อยๆตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเวลา พอครบเวลามิ้นก็จะใส่เป็นแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ แป้งเค้กผสมผงฟูใส่ลงไปได้เลย หลังจากนั้นตีด้วยความเร็วสูง หนึ่ง นาทีและความเร็วต่ำ หนึ่ง นาทีค่ะ พอครบเวลาค่อยๆเทน้ำมันใส่ลงไปให้เป็นสาย ค่อยๆเทลงไปนะคะ พอเราตีจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วอย่าลืมใช้ไม้พายปาดส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกสักรอบนะคะ หลังจากนั้นเราจะแบ่งเป็น ห้า ถ้วย และใน ห้า ถ้วยนี้นะคะ เราก็จะแต่งสีได้ตามนี้เลยค่ะ คนส่วนผสมและเติมสีได้ตามชอบ หลังจากนั้นนะคะ มิ้นจะนำไปแบ่งลงในถ้วยอบ ใส่เนื้อเค้กเรียงสีตามลำดับให้สวยงาม และหลังจากที่เราทำครบชั้นสีแล้วนะคะ มิ้นจะนำเข้าอบที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา เป็นเวลา สิบแปด นาที ในระหว่างที่อบเนี่ยก็หันมาเตรียมวิปปิ้งครีมนะคะ พอเราอบจนครบเวลาแล้วก็จะพักไว้ให้คลายร้อน หลังจากนั้นนำวิปครีมที่เราตีไว้นะคะ มาบีบลงได้เลย และอย่าลืมตกแต่งได้ตามชอบ และเค้กพายมันของมิ้นในวันนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เค้กพายมันสีสันสดใสจากกะทิอร่อยดี ทำง่ายแถมยังอร่อยหอมนุ่ม และแนะนำว่าให้แช่เย็นก่อนที่จะนำมาเสิร์ฟ และขอส่งท้ายเดือนแห่งสีสันด้วยเมนูคัพเค้กพายมันค่ะ